กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีเอฟซีทุกท่านเด้อ มาพบพ้อกับซ่องแม่น้องแก้มบุ๋ม กราบสวัสดีเอฟซีทุกท่าน เข้ามาฮับชมซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย โอ้ย เขียดยาว ฮะ ตัวมันใหญ่ลงนี่
ใช่ ใช่
นี่ เอาได้ไหม
โอ้ โอ้ โอ้
กับสองนิ้ว
เอาได้ไหมเฮ้ย บ่ทันมันดอก
พูน
เขาในพุ่มนะนะ ตอนนี้กำลังว่าสิพากันไปหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย หาขุดเขียดขุดกบซะก่อน แดดจนแนมหากันบ่อยากเห็น ได้จักโตเลยกบนะเฮ้ย
สอง
มันตายได้เห็ดแบบนี้นะ ฮะ สองโตได้ใหญ่ปานนี้บ่ โอ้ กบใหญ่พี่น้องเอ้ย สองโต โตบักใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นใส่ถุงยางเลย เพราะว่าเฮาสิหาหน่อไม้ เฮาสิใส่ถุงยาง กบบ่เฮ้ย
กะปู
ค่ะ กะปูก็เอาให้เรียบ โตอย่าบิดมันติ
เอาบ่บิดมันก็ตายแล้ววะ
บ่
มันก็ตายอีกแล้ว ยังไงมันตาย มันตาย
มาก็เอาอ้วนสองคนก็ได้
มันก็ได้สองโต
ไถนาก็หาก็ได้ไฮ่หนึ่งไฮ่ปลายเนาะ ขุดกะปู ขุดกบตามท่งไฮ่ท่งนาเด้อพี่น้อง น้ำหากะบกแล้วนี่
รถเต็ง
พี่น้องเอ้ย
รถเต็งพี่เล็ก
พี่น้อง ตอนนี้แม่น้องแก้มบุ๋มก็ลงมาเลาะหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย พอได้เมือแกง พอได้มาหยังพี่น้อง แล้วก็เพาะเห็ดบดอีกเลย เก็บเอาก็ได้พี่น้องเด้อ แก่อ่อนก็เอาให้เรียบพี่น้องเอ้ย พอดีอ่อน ฮะ พี่น้อง หาหน่อไม้ที่ก่อพี่น้องเอ้ย โอ้โห โอ้โห ป้าลุง เพาะเห็ดบดเลยพี่น้องเอ้ย ป้าพี่น้อง แม่น้องแก้มบุ๋มเพาะจนค้อนสิบินเลยพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดนำกันเด้อป้าลุง เสียงสาวแม่น้องแก้มบุ๋ม เลาะมาพี่เด้อ มีอยู่บ่ <laughs> มานำกันกับอาอ้วนคือเก่าพี่น้อง ป้าพี่น้องเอ้ย แม่น้องแก้มบุ๋มแนมลงมาน่ะเห็นโลดพี่น้องเอ้ย หน่อไม้เห็ดบด เฮามาเลาะหาหน่อไม้เนาะ เห็นหยังเฮาก็เอาเบิด ว่าแต่ได้พี่น้องเอ้ย มาเก็บเห็ดนำกันเด้อ เออ เฒ่านี้นี่ก็เคยกินอยู่ได๋ หาหน่อไม้ไปนำพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ เห็นหยังก็เอาให้เรียบพี่น้อง หน่อไม้ก็คือบ่มีเนาะ มันขึ้นเหี่ยวบ่แล้ว เลาะไปเรื่อยๆ พี่น้อง หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย เห็นหยังก็เอาเบิด บ่อนเห็ดหยัง คันเห็นบ่อนมาก็ดีแล้วว่ะ <laughs> หมออ้วน เลาะไปเบิ่งแถวนี้ก่อน เลาะเบิ่งเห็ดก่อนพี่น้อง ขาเพาะเห็ดบดเนาะ เลาะมาพี่เฮ้ย ลายหูลายตาก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อป้าลุง เฮาก็เลาะไปแถวป่าแถวดงคือเก่า พ้อหยังก็เอาเบิดพี่น้อง เห็ดดินก็มีเด้ออ้วน มาหาเลาะมันก่อนเฮ้ย โอ้ย ลายหูลายตาหมดเลยพี่น้องเอ้ย กกไม้ เฮาไปค้ำใส่กกไม้ เห็ดดินยามนี่ก็บ่ว่ายังสิมี แม่น้องแก้มบุ๋มมามื้อนั้นน่ะได้เห็ดบด ขอนน่ะอยู่ข้างเบื้องพู้น เฮาหักขวมไปบ่ได้ มันคาหนามบักจับ มันไปยาก เลาะหาเห็ดพี่น้อง เอาในบ่อนเดียว เฮาใส่พี่น้องเบิ่งก่อน
ได้เด้เพิ่น
เอาขอนเดียวนะป้าลุงเอ้ย คือป้าลุงเห็นนั่นแหละ เฮาสิเลาะ
ไป ไม่ยกแน่
โตนะ
นี่เด้
ยานอกยานางกะฮูดเอาโลดเด้อ แม่น้องแก้มบุ๋มสิฮูดเอายานางมาไว้กับพี่น้องเอ้ย เมื่อไรบ่มีเนาะ ธรรมชาติ ป่าไม้ป่าตอกคือเก่าพี่น้อง โอ้โห โอ้ เออ เออ เห็นเห็ดดินดอกเดียวนั่นแหละ เลาะมาพี้ เลาะลงทางห้วยพี้ หาเลาะหาหน่อไม้ก็คือบ่มีพี่น้องเอ้ย มันแห้งหมดแล้วหน่อไม้ก็ หายากเด้อ สิได้กินหน่อไม้สด เพราะมันแห้งมันแล้งเลย ก็สิเซล้มแล้วพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ บ่มีก็เลาะมาพี้เด้อ เฮ้อ มานำกันกับอาพี่น้อง อาอ้วน ลงห้วยพี่น้อง อย่างน้ำต้องตามห้วยตามอันนี้แหละ เขาจังบ่พ้อหน่อไม้พี่น้องเอ้ย มันขึ้นเหี่ยวเบิด โอ้ โอ้ย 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 น้ำเกาะหัวอึกกระตึก ปลาลงเลย หน่อไม้ก็เผื่อสิเห็นอันหนึ่ง เฮ้อ คานใส่โทรศัพท์นั่นแหละ ผู้ฮ้องก็ฮ้อง ฮ้อง พี่น้องเอ้ย พี่น้อง ตอนนี้กำลังเลาะห้วยเลาะฮ่อง พี่น้องเอ้ย ต้องหาหน่อไม้เนาะ เห็นเห็ดก็เอาเห็ด เห็นหน่อไม้ก็เอาหน่อไม้ เพราะหยังก็เอาเบิดทุกอย่างเลยนะพี่น้องเอ้ย อ้วนเอ้ย มาทอด นี่เฮ้ย ขึ้นเอาหน่อยเด้อก่อน นี่ เต็งย่างก่อนเด้อ เอาแหละ เต็งเห็นแต่เหี่ยวมันขึ้น เต็งว่าต้องมีหน่อไม้ หาหน่อไม้พี่น้อง แม่น้องแก้มบุ๋มก็หาก็ได้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ใส่พี่น้องเบิ่งก็หาก็ได้ส่ำนี้แหละ มีเห็ดบดนำ มีหน่อไม้นำ หาเมือแกง กินตอนเที่ยง เที่ยงก็บ่เที่ยงแล้ว มันบ่ายแล้วเนาะเว้ย ใกล้ค่ำลงแลงเลย เออ เขาเจ้าตึงน้ำนะนี่นะเฮ้ย ว่าเนาะ นี่ ตึงนี่นี่
จะขดน้ำ
ลำมึงรู้มันเคยมีแต่ก่อนนะ ลำมึงก็คัก ไป บ่มีก็มา ทีเด้อมาขึ้นหลังพี่ โก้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  เซ ขึ้นนี่ก็เลาะขึ้นพุ้นแล้วก็เมือ
ไปทางนี้เด้อ
เออ เออ ได้ หมุนป่าหมุนดงพี่น้อง หมุนไปตามป่านี่แหละ โอ้โอ้ โอ้ย หมุนไปเรื่อยๆ น้อง หน่อไม้กันน้อยๆ แน่ๆ แถวนี้แหละพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ยามนี่เนาะ หักเอาแถวนี้แหละ คลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากไปเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ยังเลยบ่ได้ไปฮอด ซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มเนี่ยเด้อพี่น้อง ฝากเบิ่งฝากชมต่อไป สบายดี